หงุดหงิดชะมัดเลย ฉันจะคอยดูนะว่าฉันไม่อยู่บ้านหลังนั้นแล้วอะพวกแกจะทำกันยังไงใช้ฉันกันอยู่นั่นแหละ กลับไปอยู่กับแม่ดีกว่า แม่คะ
อ้าวฝน
โอ้ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ฝน ทำไมแบกกระเป๋ากลับมาใบใหญ่ขนาดนั้นล่ะ
ก็หนูกะจะมาอยู่ที่นี่สักสองสามวันนะสิ
จะมาอยู่ที่นี่เหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกอะ
แม่คะ หนูโดนรังแกอะอยู่ที่บ้านนั้นน่ะแม่ผัวใช้หนูทำงานหนักมากหนูต้องตื่นตั้งแต่ตีห้ามาทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านถูบ้านโอ้ยทุกอย่างอะแม่โซฟานี่แทบจะไม่ได้นั่งพักเลยนะข้าวก็แทบจะไม่ได้กิน เหนื่อยมากเลยอะแม่
ใจเย็นๆก่อนนะฝน ไม่สบายใจก็กลับมาอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ ช่วงนี้ฝนก็อยู่บ้าน พักผ่อนให้สบายใจก่อน ส่วนเรื่องงานบ้านอะไรพวกเนี้ยฝนไม่ต้องทำหรอกนะ เดี๋ยวพี่เป็นคนจัดการเอง ถ้าฝนขาดเหลืออะไรฝนก็บอกพี่ได้นะ
ขอบคุณนะพี่เหมย แม่อยู่บ้านตัวเองอะสบายใจที่สุดแล้วนะแม่นะ
เอ่อแม่คะ เดี๋ยวแม่นั่งคุยกับฝนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปเตรียมที่นอนให้ฝนก่อน จ้ะ
ฝน
ค่ะแม่
เนี่ย เดี๋ยวนี้แกก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ แล้วที่สำคัญแกมีครอบครัวแล้ว ถ้าเจอปัญหา แกอย่าเอาแต่ใจแบบนี้อีกเข้าใจไหม ตอนเนี้ย แม่ให้แกอยู่ที่นี่ไปก่อน ถ้าแกหายโกรธเมื่อไหร่ แกต้องรีบกลับไปอยู่บ้านสามีทันที
แม่อะเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะแต่ที่แน่ๆอะหนูไม่อยากกลับไปบ้านหลังนั้นแล้ว
นี่แกอย่าพูดแบบนี้นะ เดี๋ยวแกเบื่อที่นี่แกก็อยากกลับไปเองแหละ
โหยอยู่บ้านตัวเองอะจะเบื่อได้ไงล่ะคะ พี่เหมยกวาดอยู่นั่นแหละ ผ้าที่หนูบอกให้พี่ซักเมื่อกี้พี่ซักหรือยัง
อ๋อตัวนั้นเหรอ พี่ซักเสร็จแล้วจ้ะ
ซักเสร็จก็ดีแล้วพี่ พี่ทำความสะอาดต่อแล้ว เออพี่ แล้วพี่ซักให้หนูยังไงหรอ
ก็ ใช้เครื่องซักผ้าไง
ฮะ อะไรนะ พี่ใช้เครื่องซักผ้าเหรอ พี่ พี่รู้ไหมว่าเสื้อตัวนั้นน่ะมันใช้เครื่องไม่ได้
ก็ ก็ฝนไม่ได้บอกพี่นี่ เอาเอางี้ไหมเดี๋ยวพี่ไปซักให้ใหม่
พี่ซักใหม่เสื้อก็เปื่อยหมดอะสิ พี่ไม่รู้หรือไงว่าเสื้อตัวนั้นน่ะหนูซื้อมาแพงขนาดไหน โอ้ยทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง ไม่รู้ว่าพี่ชายหนูไปคว้าพี่มาทำเมียได้ยังไงไร้ประโยชน์จริงๆ
พี่ขอโทษ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะถามฝนก่อน โอเคไหม
ฝน
ค่ะแม่
เราอยู่ที่นี่มาสองเดือนแล้วนะ แม่ว่าแกกลับไปบ้านสามีแกได้แล้วล่ะ
หนูไม่ไปแม่ อยู่บ้านของตัวเองก็ดีอยู่แล้วนี่คะ ไปอยู่บ้านนู้นน่ะเขาก็ใช้หนูกับคนใช้ อีกอย่าง อยู่ที่นี่อ่ะก็มีคนดูแลหนูอยู่แล้ว หนูไม่ไปหรอกค่ะ
นี่แกจะอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ แกแต่งงานแล้ว และแกก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว แม่ว่าแกรีบกลับไปดีกว่า แกควรจะหายโกรธได้แล้วนะ
ไม่ หนูเป็นลูกสาวแท้ๆของแม่นะคะ ทำไมแม่ต้องไล่ให้หนูไปอยู่ที่อื่นด้วยอ่ะ หนูไม่ไป
นี่ ก็แกอยู่ที่เนี่ย แกไม่ยอมทำอะไรสักอย่าง แกให้พี่สะใภ้ทำอยู่คนเดียว แบบนี้มันไม่ดีนะ
มันไม่ดีตรงไหนคะ งานพวกนั้นน่ะ มันก็เป็นหน้าที่ของสะใภ้ที่ต้องทำอยู่แล้ว แล้วมันแปลกตรงไหนคะ
นี่แกรู้ไหม ก่อนที่พี่สะใภ้แกจะแต่งงานมาอยู่บ้านเราเนี่ย เขาก็เป็นหัวแก้วหัวแหวนของพ่อกับแม่เขาเหมือนกันนะ แต่มาอยู่ที่เนี่ยเขาได้ทำงานทุกอย่าง แล้วยิ่งแกกลับมาอยู่อ่ะ เขาต้องดูแลแก ซักเสื้อซักผ้าให้แก จะกินข้าวยังต้องยกมาเสิร์ฟแกอีก นี่พี่สะใภ้แกดีขนาดไหน แกอ่ะควรจะดูพี่สะใภ้แกเป็นแบบอย่างมั่งนะ
โอ้ยแม่ รู้แล้วล่ะค่ะบ่นอยู่นั่นแหละ เอ้าพี่เหมยแล้วนี่พี่จะไปไหนคะเนี่ย
คือพี่จะกลับบ้านตัวเองสักสองสามวันน่ะ
แล้วในมือของพี่นั่นถืออะไรอยู่อะ
อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อผ้าเก่าของพี่เอง พี่ใส่ไม่ได้แล้ว จะทิ้งก็เสียดาย พี่ก็เลยจะเอาไปให้แม่ใส่ที่บ้านน่ะ
ฮะ เอาไปให้แม่ใส่ แม่ แม่ดูสิคะ พี่เหมยเขาจะเอาเสื้อผ้าบ้านของเราไปให้บ้านแม่เขาด้วยอ่ะ เงินที่ซื้อเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเงินของพี่ชายเราทั้งนั้น แหม เมื่อกี้แม่ยังพูดอยู่เลยว่าพี่สะใภ้อะดีนักดีหนา
ฝน เสื้อผ้าพวกเนี้ย พี่ก็ใช้เงินของตัวเองซื้อ ไม่ได้ใช้เงินของพี่ชายฝนซื้อเลยสักหน่อย
ทำมาเป็นพูดดี พี่แต่งงานกับพี่ชายของหนูแล้วอะเวลาพี่ชายมีอะไรอะพี่เขาก็ยกให้พี่ทั้งหมดนั่นแหละ แม่ แม่ดูพี่เหมยสิ แม่ทำไมไม่สั่งสอนพี่เหมยเขาบ้างล่ะคะ ปล่อยให้พี่เหมยมาทำแบบนี้ได้ยังไง
ฝน แกนั่นแหละหุบปากไปเลย นี่มันเป็นเรื่องในบ้านฉัน แกไม่ต้องมายุ่ง แกแต่งงานมีครอบครัวออกไปแล้ว แล้วแกยังจะมาอยู่บ้านแม่อีก ยังไม่พอ ยังมีหน้ามาสั่งสอนคนอื่นเขาอีก
แม่ ทำไมแม่พูดกับหนูแบบนี้ล่ะคะ ที่หนูพูดไปอ่ะเพราะหนูหวังดีกับแม่นะ ถ้าเกิดพี่เหมยเขาขนของบ้านเราไปที่บ้านนู้นจนหมด แล้วบ้านเราไม่เหลืออะไรเลยละแม่ แล้วเราจะทำยังไง
ถึงเมยอ่ะจะขนของไปหมดบ้าน แม่ก็เต็มใจ แกแหละไม่ต้องมายุ่ง
แม่คะ ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วค่ะ หนูไม่เอากลับแล้วค่ะ
เมย เดี๋ยวก่อนสิลูก งั้นเอางี้ ลูก เอาเงินนี้ไปเลยนะ เอาไปซื้อเสื้อผ้าให้พ่อใหม่เลย
แม่คะ หนูรับไว้ไม่ได้แล้วค่ะ
พอพอพอไม่ต้องเถียงกันละ แม่เงินนั้นเอามาให้หนูมามามา
นี่ฝน แกมีสิทธิ์อะไรมาขอเงินแม่
เอาก็แม่ให้เงินพี่เหมยแม่ก็ต้องให้หนูด้วยสิ
เก็บไว้เลยเหมย เอาไปซื้อของให้พ่อกับแม่เหมย แล้วเหมยไม่ต้องไปสนใจน้องมันนะ รีบไปเลยลูก ไม่ต้องคิดมากลูก
หนูขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ งั้นหนูไปก่อนนะคะแม่
จ้ะลูกรีบไปเลยจ้ะ
แม่อะ
แม่แม่แม่แกจะเรียกแม่เลยนักหนาเนี่ย นี่ลุกขึ้นเลย เร็วลุกขึ้น
ไปไหน
กลับไปอยู่บ้านนู้นเลย
โอ๊ย
แกอยู่ที่นี่ไม่ได้
โอ๊ยแม่ หนูไม่ไป
สอนไม่รู้จักจำให้อยู่บ้านสามี ไปไป
แม่ หนูไม่อยากไปอ่ะ
ใส่รองเท้ากลับไปเลยไปเร็ว
โอ๊ย
ไปเลยเร็วๆเด็กคนนี้สอนไม่รู้จักจำทะเลาะกันทีไรกลับมานี่ทุกที